มากินเจกันไหม เพื่อนเพื่อนชาวไทยจะชวนมากินเจ กินเจ
การ
มันดีตรงไหน
การกินเจ
มาฟังให้เข้าใจเพื่อนอย่าหลอกลวงฟัง
ไม่กินเนื้อสัตว์ ดีกับร่างกายและจิตใจอย่างไร ขอยืนยันครับ
ให้ชีวิตสุขภาพดี
ดีกว่ากันแน่นอนครับ
โรคภัยไม่มี
ครับซึ่งผมเองก็สัมผัสได้ครับว่า
ชีวิต ก็ ดี
มันดีขึ้น
ใจที่เคยวุ่นวายกลับสงบสบายเมื่อมา
ดีกว่ากันอย่างไร ก็ ที่ว่าดีขึ้นก็คือ
เจ เหตุการณ์ที่มันเลวร้ายดีขึ้นมากมาย
เอ่อเมื่อก่อนที่เรากินเนื้อสัตว์นั้น ร่างกาย
เมื่อเพื่อนมากินเจ
มีแต่เป็นเป็นอ้วนนะครับแล้วก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บ
กินเจ กินให้สมดุลก็จะไม่ขาดทุน
เยอะแยะหลายโรคเลย จิตใจก็อ่อนแอ
เพราะเจอโรคร้าย
ซึมเศร้า
กินผักธัญพืชมากมายรวมถั่วหลากหลาย
ครับเป็นอย่างนั้นครับ ที่เกิดขึ้นกับตัวผมเอง หลังจากที่เราเปลี่ยนจาก
นี่คือกินเจ
การกินเนื้อสัตว์มาเป็น
ผลไม้ก็มีมากมาย
การ กินเจนะครับ
ไม่มีอดตายเมื่อเพื่อน
สิ่งที่เกิดขึ้นดีขึ้นก็คือ
เจ
ร่างกายเราแข็งแรงครับ
มาเถิดมาเริ่มกินเจ
โรคต่างๆก็สามารถทุเลาเบาบาง หายไปได้ครับ อย่างไม่น่าเชื่อครับว่ามันมีผลจริงๆ แล้วก็ด้านจิตใจครับ มันก็ โอ้ก็เป็นจิตใจเราจากที่เคยเป็นคนอ่อนแอ ทางด้านจิตใจเป็นคนหงุดหงิด โกรธรำคาญ ซึมเศร้าครับ ด้านจิตใจก็แข็งแรงขึ้นครับ ดีขึ้น เป็นคนที่ มีเมตตาขึ้น แล้วก็ มีเมตตาแล้วก็ แก้ปัญหาตัวเองได้นะครับ แล้วก็สิ่งดีๆมันก็เกิดขึ้นกับเราเยอะครับ หลังจากที่เรา ได้หันมา ทานอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์นะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่มันดีครับก็คือมันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะครับ เรื่องด้านอาหารนี่เราไม่ต้องกังวลเลยครับ ว่าเราต้องไปตลาดหรือต้องไป ไปซื้อเนื้อสัตว์มาทำอาหารอย่างนี้ครับ เราก็สามารถสร้างอาหารได้เอง ชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะ แล้วก็ได้พบสิ่งดีๆครับ ได้มาพบอาจารย์หมอเขียว ได้พบหมู่มิตรดี มีองค์ความรู้ที่ทำให้เราสามารถ เอ่อ เรียกว่า พึ่งตนเองได้ แล้วก็ปฏิบัติธรรม ที่ถูกต้องครับ ชีวิตก็ ดีขึ้นมีความผาสุกขึ้น ด้วยการเปลี่ยนจากการ ไม่กินเนื้อสัตว์มากินเจนี่แหละครับ ผมก็คิดว่ามันมีผลอย่างยิ่งเลยในชีวิตเราครับ ก็ ขอเชิญชวนนะครับ ให้มาพิสูจน์กันครับ ท่านที่ ยังยังไม่ได้ พบกับสิ่งดีๆเหล่านี้ครับ เชิญชวนนะครับ สาธุครับ